สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราพามาชมนะครับ รถไถคูโบต้า L5018 รุ่น DI รุ่นตัวแรกครับ กับผาน พรวนนี่แยกนะ เป็นใบๆครับ รุ่นนี้นี่ออกมาปีเดียวนะครับ ผานตัวนี้ ไม่มีใครเอาอีกเลยครับ <laughs> ก็ทนอยู่นะครับ นี่ใช้ได้ 5 ปีกว่าๆยังไม่แตกเลย คันนี้นี่ใช้จน ผาใช้ดีมากครับไถลึกดีด้วย ดูครับ ทนนะครับ จะถอดออกทุกคันนะครับ ให้มันเหลือผาน5นะครับ ไถดีครับ ผาน6นี่ตึงเปี้ยเลยครับ รถวิ่งไม่ไหวเลยนะ เอามาก็เอาออกทุกคันครับ ระยะของผามันจะติดกันนะครับผาหลก ถ้าเอาออกก็พอดีครับเลื่อนขยับขยับหากันนี่พอดีครับระยะห่างพอดี โอ้ยโยโยโย โอ้ใบใหญ่มากเลย โอ้ผานี่เปลี่ยนใหม่ครับ ใบใหม่เลย เปลี่ยนผานทำไมเลย โอ้ไม่เอี่ยมเลยครับ ไถเข้าดีมากเลย ใบใหม่ครับขี้เมาใหม่ผาใหม่เลย ก็ดีของผารุ่นนี้ก็เอาออกได้ครับนั่นมันดีนะ เอาเป็นผาน5ก็ได้นะ คันนี้นี่เอาไปเจาะแล้วครับเจาะใส่ จาระบีนะครับที่ใส่จาระบีนะครับ ผาจนหมดครับใช้ได้ประมาณ5 ปีนะ5 ปี6 ปีเนี่ยนะครับเข้า6 ปีนี้ ถือว่าทนนะครับใบผา เพิ่งเปลี่ยนนะ รถจนเสร็จงวดครับคันนี้ ส่งอยู่6 ปีเลย เสร็จแล้วครับ ไถลึกมากครับ ดูรอยไถนะครับ ลงเท่าใบ26เลยนะนี่ ลึกมากครับ ไม่มีตรง ด้ามตรงกลางครับ ถ้าผ่านพวนมีด้ามตรงกลางนี่ว่า มันจะติดด้ามตรงกลางนะอันนี้ ไม่มีด้ามครับ ไถลงลึกได้ รถก็ไม่ตึงเท่าไหร่ครับดูวิ่งเบา ไปผาไหมด้วยครับดู อู้ สุดจัดอะ ลึกมากครับ ผาบุกเบิกนี่ยังอายเลย ดูครับรอยไถนะ ลึกมากเลย ใครชอบไถลึกๆนี่ต้องผ่านรุ่นนี้ครับ ตั้ง